สวัสดีครับ ผาอินทร์การเกษตรนะครับ วันนี้จะมารีวิว เครื่องยนต์สูบน้ำดีเซลนะครับ ติดกับปั๊มขนาด3นิ้ว ยี่ห้อของ KANTO นะครับ รุ่น KT-DP30H นะครับ เป็นรุ่นแบบไม่มีมือสตาร์ทแบบกุญแจนะครับ เป็นรุ่นมือดึงปกติ ก็ในกล่องมีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะมาแกะกล่องให้ดูนะครับ ก็ช่วงนี้ยุงเยอะครับ ต้องใส่ชุดกันยุงแล้วก็มีไม้ตียุงด้วย โอเคลำดวนมา ก็มาดูเลยในนี้มีอะไรบ้างนะครับ ขอตัวช่วยมายกเครื่องออกด้วยนะครับ ช่างซ่อมนะครับ โอ้โหหนักหนักตัวใหญ่มาก อาจจะได้แล้วครับ คนละข้าง หนึ่ง สอง โอ้ยหนังติดเนี่ยโอเค อ่ะในกล่องมีอะไรบ้าง ชุดกุญแจคู่มือ ข้อต่อทางน้ำเข้าน้ำออกหัวกะโหลก โอเค มาดูรอบๆสิลำดวนว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงบ้าง ไปเลยมาทางนี้ด้วย รุ่นโมเดลนี้เป็นรุ่นสูบตั้งนะครับ สูบตั้งก็คือลูกสูบจะทิ้งตัวแบบนี้เลย ขึ้นลงแบบนี้ อีกโมเดลรุ่นหนึ่งก็จะเป็นแบบสูบเอียงนะครับ ลูกสูบจะเอียงด้านข้าง ตัวนี้สูบตั้งเสียงจะนิ่มกว่าสูบเอียง ความทนก็จะทนกว่าด้วย ถ่ายออกมาทางด้านนี้ มาดูขนาดเครื่องยนต์กันครับ เครื่องยนต์ขนาด7แรงนะครับ รุ่นนี้ กรองเป็นแบบกรองแห้งนะครับ กรองแห้งตัวเดียว แล้วก็ตัวปั๊มขนาด 3 นิ้ว เข้า 3 ออก 3 นะครับ ปริมาณน้ำที่ได้ต่อนาทีก็ 1,000 ลิตรต่อนาที ส่ง สูง ได้ประมาณ 30 เมตร ก็แล้วก็ส่งระยะไกลก็ประมาณ 300 ถึง 400 เมตรครับตัวนี้
เดี๋ยวรุ่นนี้ขอเสริมนิดนึงนะครับ รุ่นที่แล้วที่เรารีวิวไปมันจะเป็น 1 ลิตรได้ 3 ชั่วโมงเนาะตก
ใช่ครับ
ชั่วโมงหนึ่งประมาณ 60 บาท แต่ตัวนี้ ชั่วโมงหนึ่งเหลือ 40 บาทนะครับ เพราะเขาเป็น
ครับผม
Direct
ใช่ครับ เป็นระบบ Direct Injection แล้วตัวนี้เนาะใช่ครับผม
หัวฉีด Direct Injection นะครับ โอเค น้ำมันเครื่องเติมเท่าไหร่ครับนี่
น้ำมันเครื่อง ตัวนี้ น่าจะประมาณ 1 ลิตรนะครับ คร่าวๆดูต้องดูคู่มือก่อนนะ
ครับ
คร่าวๆนะ ประมาณนี้ เดี๋ยวดูคู่มือแป๊บนึง โอเคน่าจะประมาณ1ลิตรนั่นแหละ โอเคต่อมาก็จะลองเลยนะครับลองเติมน้ำมันเครื่องน้ำมันดีเซล แล้วก็จะลองสตาร์ทให้ดู ลองฟังเสียงดูครับ
น้ำมันเครื่องใช้ยี่ห้อไหนครับ
น้ำมันเครื่องใช้เป็นของเครื่องยนต์ดีเซลครับใช้ของรถไถนาเดินตามก็ได้
อืมครับ
ครับผม
น้ำมันเครื่องเลยครับ
ช่างต้อมมา เติมน้ำมันเครื่องก่อน น้ำมันเครื่องเติมด้านนี้นะครับ ผมโดนถ่ายให้ดูสิ เติมตรงนี้เลยช่างต้อม มาเติมให้หน่อย โอเค ปกติรุ่นนี้มันจะมี2รุ่นเลยเนาะ
ครับ
เป็นรุ่นสตาร์ทกุญแจด้วย
กุญแจครับ แต่ตอนนี้ของหมด
แต่ตัวนี้เป็นรุ่น ดึงอย่างเดียวไม่มีกุญแจครับ เมื่อกี้เท่าไหร่นะ1 ลิตร1 ลิตรเนาะ พอดี มาดู1 ลิตรพอดีเลยนะครับวางเครื่องไม่เอียงซ้ายเอียงขวาน้ำมันจะออกมาตรงปากพอดี นี่คือปริมาณน้ำมันเครื่องที่พอดีนะครับกำลัง จะล้นละคือนี่แหละพอดีเลย ปริมาณน้ำมันเครื่อง1 ลิตร ต่อมาช่างต้อมขอน้ำมันดีเซลด้วยครับ เติมให้หน่อย
ตอนนี้เขาเรียกอะไรนะ น้ำมันดีเซล B อะไร
น่าจะเป็น B10
B7 หรือเปล่า
B7 เป็นน้ำมันเก่า
อ๋อ
B10 น่าจะเป็นตัวพรีเมียมตัวใหม่
อืม เรียกยากเนาะเดี๋ยวนี้
เรียกยากครับแต่แนะนำรุ่นนี้เขาแนะนำให้ใช้ B7 ครับ
B7 เนาะ
ใช่ครับ
ครับ
B10 ใช้ได้ไหมใช้ได้แต่ว่า หัวฉีดเขาจะไม่ค่อยทน
ไม่ค่อยทนเนาะ
ครับ แนะนำให้ใช้ B7 ไปเลยครับ เติมน้ำมันดีเซลเรียบร้อย มา เดี๋ยวผมจะบอกวิธีสตาร์ทนะครับต่อมาก็ จะมีคันเร่งอยู่ตรงด้านนี้นะครับมาคนลำดวนมาดูก่อน เอาลงคือเร่งสุดนะครับปล่อยขึ้นข้างบนคือผ่อนสุดนะครับ
หันเครื่องมาทางนี้
ทางนี้ก็ได้ ทีนี้เราจะไล่น้ำมันยังไงนะครับอันดับแรกก็ เร่งเครื่องให้สุดก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ล็อกตรงคันเร่งนี้ไว้ หรือจะเอาครึ่งกลางก็ได้นะครับ ล็อกเสร็จนะครับ เราก็ดึงโดยกดวาล์วด้วย เพื่อที่จะไล่น้ำมันให้ลงไปหาปั๊มแล้วก็เข้าหัวฉีดก่อนลำดวนโค้งมาทางนี้ กดวาล์วนะครับแล้วก็ดึงไล่น้ำมันก่อน เพื่อที่จะฟังเสียงหัวฉีดนะครับ เดี๋ยวนะ เอาเรือมาทางนี้ ตรงนี้จะมีวาล์วน้ำมันด้วยนะครับ อย่าลืมเปิด ปึ๊บเปิดน้ำมันเสร็จ ดึงไล่น้ำมันเลยลำดวนมา เวลาที่เราดึงนะครับ สังเกตตอนที่เราดึงเนี่ย เสียงเงียบๆมันจะไม่มีเสียงหัวฉีดนะครับ แบบเนี้ย คือเสียงน้ำมันยังไม่มาถึงหัวฉีดนะครับ เราก็ดึงไล่ไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมันจะมีเสียงแปลกๆของหัวฉีดมาตรงนี้ดังแก๊ดแก๊ดแก๊ด รอดูนะ มาแล้วลำดวนมาใกล้ๆหน่อย เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงหัวฉีดดังแก๊ดแก๊ดแก๊ดตรงนี้นะครับสังเกต เนี่ยฮะดังกิ๊กกิ๊กกิ๊ก ถ้าได้ยินเสียงหัวฉีดตรงนี้ดังกิ๊กกิ๊กแล้วเนี่ยแปลว่าเขาพร้อมสตาร์ทแหละ เราก็สตาร์ทได้เลยสตาร์ทยังไงนะครับ อันดับแรก มาดู ก็ ตั้งคันเร่งสักครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ ประมาณนี้ ตั้งคันเร่งสักครึ่งหนึ่ง ดึงให้เครื่องอัดก่อนนะครับสมมุติอย่างเงี้ย เรากดดูหัวฉีดก่อนเนาะฟังเสียงหัวฉีดเสร็จกด ไม่ต้องกดวาล์วตอนนี้ปล่อยให้มีแรงอัดก่อนดึงก่อน พอเครื่องมีแรงอัดละดึงไม่ไปละทีนี้กดวาล์วตรงนี้ลงครับลำดวนมาดูก่อน อย่างนี้เขาจะค้างเองอัตโนมัตินะครับ หลังจากนั้น ดึงตัวนี้เกาะปุ๊บดึงให้แรงๆเลยนะครับดึงแรงๆให้สุดกำลังเลยเดี๋ยวเครื่องก็จะติด อันนี้ไม่ติด ไม่ติดเริ่มใหม่นะครับ ดึงให้มีแรงอัดก่อน อัดเสร็จ กดวาล์วลงแล้วก็ดึงแรงๆ เอาอีกรอบหนึ่งนะครับ ดึงคันเร่งลงถึงตรงกลาง ดึงเครื่องให้มีแรงอัด ปึ๊บ อัดเสร็จ ปล่อยลงไป กดวาล์วหลังจากนั้นก็ดึงแรงๆนะครับ เสียงใกล้ๆ เสียงเครื่องก็จะประมาณนี้ครับ เครื่องสูบตั้งนะครับ เสียงจะไม่ค่อยดังเหมือนกับเครื่องสูบเอียง ถ้าสูบเอียงเครื่องจะดังกว่านี้ครับ โอเค ก็ ถ้าลูกค้าสนใจยังไงก็เดี๋ยวทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ทางด้านล่างนะครับ หรือไม่ก็ สงสัยอะไรก็โทรมาสอบถามก่อนก็ได้ก่อนตัดสินใจซื้อนะครับ โทรมาที่เบอร์ผมช่างนะครับ 0956594184 โทรมาได้เลยนะครับ แล้วก็ ถ้าลูกค้าอยากได้อะไหล่ตัวไหนก็โทรมาสอบถามก็ได้เหมือนกัน เรามีอะไหล่ขายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ลูกสูบแหวนชุดก้านอะไหล่พวกนี้ครับ ซีลปั๊มอะไรพวกนี้มีให้นะครับ มีให้ทั้งหมด โอเค ขอบคุณครับ